จะมี control room แต่ละ control room ก็คือมี unit 4 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 13 ตามลำดับนะครับ ซึ่งกระบวนการในการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ของเรานะครับ ก็คือ flue gas ที่ผ่านกระบวนการเผาไหม้จากตัว boiler นะครับถ่านหินลิกไนท์ที่เรานำมาเผาไหม้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่หลงเหลืออยู่ใน flue gas นะครับ ก็จะถูกลำเลียงส่งเข้ามายัง เราเรียกว่าหอกำจัดก๊าซนะครับ หรือว่า Absorber Tower ตัวนี้นะครับ ซึ่งในกระบวนการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ของเราก็จะมีอยู่ 3 ส่วนใหญ่ ๆ นั่นก็คือ 1. ระบบการเตรียมน้ำหินปูน ซึ่งเราเรียกว่า limestone preparation ก็คือมีการนำเอาหินปูนนะครับ ผ่านกระบวนการในการโม่บดหินปูนก้อนใหญ่ๆเนี่ยให้เหลือประมาณ 10มิลลิเมตรขนาด1เซนติเมตรนี่นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เข้ามาเก็บยังไซโล ซึ่งเราเรียกว่า limestone silo ตัวนี้นะครับ โดยมีรถลำเลียงหินปูนเข้าส่งมาเก็บ นะครับ ก็ที่เราจะใช้ต่อวันก็แต่ละไซโลก็ประมาณ 1,200 ตันนะครับ ที่จะ เก็บจำนวนหินปูนไว้ใช้งาน จากนั้นก็จะลำเลียงผ่านสายพานลงมายังโม่บดหินปูนนะครับ ซึ่งเป็นแบบระบบเปียก wet limestone นะครับ เพื่อโม่บดหินปูนให้ได้ขนาดที่เราต้องการก็คือส่งไปผ่านเจ้า hydrocyclone ตัว hydrocyclone คือตัวคัดขนาดนะครับ ซึ่ง unit 47 ก็คือน้อยกว่า 44 ไมครอน unit 8ถึง11 ก็คือ 74 ไมครอน แล้วก็ unit 12 13 ก็คือ 63 ไมครอนตามลำดับนะครับ ซึ่งกระบวนการในการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ของ FGD 4ถึง13 เราก็จะ แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีของมิตซูบิชินะครับไอดิโก้แล้วก็ ABB แต่กระบวนการแบบเดียวกันก็คือเป็นระบบเปียกนะครับ เมื่อได้ขนาดของหินปูนเสร็จแล้วก็จะถูกลำเลียงส่งมายัง แท้งเก็บ ซึ่งเราเรียกว่า Leaching Feed Tank ก็คือตัวเก็บน้ำหินปูนที่ใช้ในกระบวนการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์นะครับ จากนั้น เมื่อ flue gas ที่ผ่านเข้ามายังหอกำจัดก๊าซซัลเฟอร์แล้วเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการในการกำจัดซึ่งมีปั๊ม ซึ่งเราเรียกว่า Absorber Recycle Pump ที่จะทำหน้าที่ในการปั๊มน้ำหินปูนที่ส่งมาจากกระบวนการที่1นะครับ ขึ้นไปสเปรย์เป็นม่านเพื่อดักจับก๊าซซัลเฟอร์ absorb ก๊าซซัลเฟอร์ให้ได้ตามกระบวนการนะครับ <coughs> หลังจากที่ absorb ก๊าซซัลเฟอร์เสร็จแล้ว กระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมีกระบวนการในการอัดเอาอากาศคือออกซิเจนนะครับ เข้าไปทำการ oxidation oxidize เจ้าตัวไอ ก๊าซซัลเฟอร์ที่หินปูนถูกดูดซับไว้เนี่ยเพื่อให้กระบวนการสมบูรณ์นั่นก็คือให้กลายเป็นตัวยิปซัม นะครับเป็นตัวยิปซัมก็คือ by product ที่กระบวนการของ FGD ที่เราจะได้นั่นก็คือยิปซัมแคลเซียมซัลเฟตนะครับ เมื่อได้ยิปซัมแล้วกระบวนการเราไม่หยุดเพียงเท่านั้นเพราะเราจะต้องทำงานต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงที่จะทำให้กระบวนการในการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์อย่างต่อเนื่องก็จะต้องมีการดึงเอาเจ้าตัวยิปซัมที่เราได้กระบวนการตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะถูกส่งไปยังส่วนที่ 3 ซึ่งเราเรียกว่า dewatering system นั่นก็คือกระบวนการแยกน้ำออกจากเนื้อยิปซัม นะครับ กระบวนการนี้เมื่อเราได้ยิปซัมก็ไปผ่านกระบวนการที่ 3 โดยการกระบวนการนี้ก็จะมี vacuum pump นะครับที่จะเป็นตัวดูดเอาน้ำเนี่ยออกจากเนื้อยิปซัมเมื่อน้ำถูกดูดแล้วก็ถูกส่งมาเก็บยังเราเรียกว่า reclaim water tank แต่กระบวนการนี้น้ำที่เราได้มาในกระบวนการจะไม่ทิ้งออกนอกระบบ เราจะนำกลับมาใช้ยังกระบวนการของเราก็คือ ไปยังกระบวนการที่ 1 ก็คือไปผสมกับหินปูนเพื่อโม่บดกลับนำมาใช้งานใหม่ 2 เพื่อส่งเข้ายังตัวสู่ absorber tower ตัวนี้เพื่อเสริมในระดับเพราะว่าความร้อนจาก flue gas อ่ะ160ถึง170 องศา มีความร้อนที่สูง เมื่อมาทำปฏิกิริยากันเกิดการสเปรย์อุณหภูมิลดลงเหลือ 60 องศาก็จะถูกการระเหยออกไป เพราะฉะนั้นระดับใน absorber sump ในนี้ก็จะถูกระดับก็จะลดลง เพราะฉะนั้นน้ำที่เติมเข้าไปก็จะเป็นตัว balance ระดับให้ได้ นี่คือกระบวนการอย่างต่อเนื่องนะครับ สถานีวัด ต่างๆ รอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่อำเภอที่หมู่บ้านและที่ในเมือง ซึ่งจะบ่งบอกให้เราว่า ค่า ซัลเฟอร์แต่ละสถานีนี้เป็นอย่างไร ซึ่งเราจะมีข้อปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 ว่าถ้าเกิดเกินไป100 ppm อย่างไรเราจะมีข้อปฏิบัติว่าเราจะลดการใช้ถ่านปริมาณลงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทาง FGD กับทางแพนซุปตัวโลก็จะประสานงานซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสถานีต่างๆนะครับที่ส่วนกราฟตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณจากอดีตจนถึงปัจจุบันว่าเราได้มีการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ปริมาณก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะติดตั้ง FGD หลังจากปี 2535 เป็นต้นมา เมื่อเราติดตั้ง FGD แล้วสังเกตเส้นสีแดงๆนั่นคือปริมาณก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ กระบวนการเผาไหม้ในตัว boiler ที่ได้ ก็จะลดลงตามลำดับ เพราะเรามี FGD ตั้งแต่เรามี FGD ตั้งแต่ unit 12 13 จนมาถึง unit 47 นะครับ ปัจจุบันนี้ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เราหลงเหลือจากการกระบวนการในการผลิตกระแสไฟฟ้า และก็ผ่านกระบวนการ FGD แล้ว ก็จะอยู่ใน ที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดมาก ซึ่งมาตรฐานกำหนดไว้ 980 มิลลิกรัม ต่อ normal ลูกบาศก์เมตร หรือ 320 ppm ซึ่งณปัจจุบันที่ FGD 4-13 ที่เราเดินเครื่องได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสูงสุดก็อยู่ประมาณ 5-600 มิลลิกรัม ต่อ normal ลูกบาศก์เมตรโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ที่เราทำเนี่ยก็คือเรามีมาตรการที่เข้มมาก เช่นเฉพาะฤดูหนาว เราจะคุม sulfur mass emission 2 ตันกับ 3 ตันนะครับ แล้วก็หลังจากฤดูหนาวไปก็จะ 4.8 ตัน แต่ของ FG ในกระบวนการของโรงไฟฟ้าแม่เมาะเราทำได้เต็มที่และก็ดีที่สุด
เครื่องดักจับแก๊สตัวนี้จะมีประสิทธิภาพประมาณ 97-98% เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็ลดมาเหลือแค่ 2% 3% ไอ้วิธีควบคุมยังมีควบคุม2จุดนะฮะจุดที่1ควบคุมออกก่อนออกตรงนี้
คือถ้าเราดู
เพื่อมั่นใจว่าไม่เกินในมาตรฐานแล้วไปควบคุมตามชุมชนอีกแล้ววิธีควบคุม2จุดในโรงงานตรงก่อนออกปล่องเนี้ยเขาก็จะควบคุมแล้ว
ตอนนี้ถ้าเราดู ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทั้ง10โรงที่ปล่อยเนี่ยครับ มันจะน้อยกว่า1โรงในอดีต เมื่อก่อนเรามี1โรง75เมกะวัตต์เนี่ยเราปล่อยมากกว่านี้อีก แต่ตอนนั้นไม่มีใครเป็นไรเพราะมันน้อยอ่ะงั้นตอนนี้มันยิ่งน้อยกว่าตอนนั้นอีก
ไหม
เปิดครับผม
ไล่มาอย่างนี้แล้วปล่อยอย่างนี้ป่ะหรือไง
ออก ออกปล่องใหญ่เลยครับ
นี่นะสูงขึ้นไปอย่างนี้นะ
ครับผม ครับ
มีสุด